เรื่องที่แบบ อย่างที่บอกไปตอนนี้เนี่ยนะครับ โอ้โหคนไทยเนี่ยนะฮะ เวลาดูข่าว เกี่ยวกับพระราชินีของเรานะครับดูคลิปดูอะไรต่างๆแล้วดูแล้วเรามีความสุขนะ วันก่อนนี้เนี่ยนะครับที่พระองค์ท่านเนี่ยกลับจากเมืองจีนแล้วก็เสด็จไปฝึกซ้อมกีฬาเรือใบเพราะพระองค์ท่านเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบนะอันนี้เราก็รับทราบกันแล้ว แล้วก็มีคลิปนะครับมีคลิปที่สมเด็จพระราชินีเนี่ยนะครับ หลังจากฝึกซ้อมกีฬาเรือใบแล้วก็เสด็จมาที่งานโอเชียนมารีนาสัตหีบก็อยู่บริเวณใกล้ๆกันเขาก็มีงานแสดงสินค้าอะไร เล็กๆน้อยๆนะครับพระองค์ท่านก็เสด็จไปที่งานและไปดูภาพบรรยากาศของพี่น้องประชาชนนะครับมารับเสด็จแล้วก็ถวายของ นู่นนี่นั่นกันเยอะแยะนั้นแล้วก็เราเห็นความเป็นกันเองของพระองค์ท่านเลยนะครับไปชมกันครับ
วันนี้มา ค่ะ อ๋อค่ะ ใช่ธงชาติวันนี้เป็นสีม่วงค่ะขอบคุณนะคะ
ตรงนี้ค่ะสิคะมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอุดหนุนน้องสิคะ
อ๋อ
น้องเขาก็เลยบอกว่าก็เลยมาถวายท่านแต่ว่านี่ของป้าหญิงก่อน
สมศรีค่ะ
ของป้าหญิงก่อนของป้าหญิง
ค่ะ
แต่นี่ชัดแน่นอน
มากแล้วค่ะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอุดหนุนน้องสิคะน้องเขาก็เลยบอกว่าก็เลยมาถวายท่านแต่ว่านี่ของป้าหญิงก่อน
สะสมสีค่ะ
ของป้าหญิงก่อนของป้าหญิงก่อนนะคะแล้วของ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เมื่อวานนี้ก็ฝากตุ๊กตาจีนไปให้ถวายได้แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ ค่ะเห็นแล้วค่ะตุ๊ก
จะตามไปหมด
ขอบคุณมากนะคะ
เมื่อวานนี้ก็ฝากตุ๊กตาจีนไปให้ถวายได้แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ ค่ะเห็นแล้วค่ะตุ๊ก
จะตามไปหมด
ขอบคุณมากนะคะ
แทนจดหมายรัก
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นะคะ นะคะ อันนี้ช่วยลูกทีมได้เลยไหมคะ อายุ ต้องการน้ำหนักเพิ่มพอดีค่ะ ต้องการน้ำหนักเพิ่มพอดีค่ะ ดีแล้ว
นะคะ
พัฒนา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
คือต้องบอกว่า ดูแล้วดูอีกดูอีกดูแล้วนะครับดูทีไรก็มีความสุขนะครับพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะก็ ไม่ถือพระองค์เลยนะครับเป็นกันเองกับ พสกนิกรมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้ไม่แปลกใจหรอกครับที่ว่าไม่เฉพาะคนไทยนะครับคนที่ได้รับรู้เรื่องราวของพระองค์ท่านนี่ก็ล้วนแล้วแต่ประทับใจ นะครับ